ปกติหนูก็เกาตูดเกาอะไรของหนู
เยอะ
จะทำอะไรหนูก็ทำ
อยู่รถไฟฟ้าผมก็ตด
เนี่ย
จริง
คือเป็นรุ่นที่พูดคำว่าตดคำว่าขี้คำว่าขี้นี่เยอะที่สุดในบรรดา
แย่มาก
พี่ภูมิ
นี่จังหวะดีวะเป็นคน
อยากให้
พี่ภูมิจำ moment ตรงนี้ได้ปะพี่ภูมิจำ moment ตรงนี้ได้ปะ
ที่แบบว่าทุกคนแบบขมคอ
ผมเนี่ย
น้ำเราพูดจะคู่แบบเกียวที่กินไปเนี่ยนะ
คือเราเนี่ยนานๆทีถึงจะทำที
ไม่มันต้อง
แต่พอคนให้แบบไม่เคยทำมันกลายเป็นเรื่องใหญ่
มันต้องทำให้พวกเนี้ยชินตาพี่
คือเหมือนเดี๋ยวเหมือนไม่มีที่ยืน
พวกผมอะ
มันแบบ
พวกผมอะคือพวกผมตดกันอะพวกผมไม่ค่อยมีกลิ่น
มันรู้ได้ไง
แต่เขาตดแต่ทีเนี่ย
คุณเอาอะไรมาวิจัย
คือแบบ
น้ำมายืนเฉพาะน้ำไม่มีกลิ่นเลย
คือความ
โอ้โห น้ำ class dance วันนั้นอะพี่น้ำตาไหลเลยนะจะบอกให้
นั่นครูไก่ครูเจปะ
ตา
ไม่ใช่แบบมันน้อยใจอ่ะครูแบบมันด่าแล้วแบบ
ด่า
ไม่มีจุดยืนเลยแบบ
โอ้โห เราทำผิดมหันต์
ต้องทำให้เป็นภาพชินตา
พี่ก็ไม่ค่อย class dance อ่ะ
ที่เดินออกมาตดแล้วเข้าไป
เออเดินออกมาตด
แต่คือตัวไปตกข้างนอกแต่กินอยู่ข้างใน นี่ก็งงมากชอบเบ่ง คือพอออกมาปุ๊บมาอีกแล้ว
ครูขาไม่ไอ้นี่นิสัยไม่ดีชอบตดตดอักขา
เวลา
ฉันพูดให้ฉันมาเตือนเรียก
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
แล้วพวกแกพูดหนักกว่าเก่าอีกเนี่ย
รู้สึกขมคอ
คงขมคอ
น้ำไปวันน้ำห้องน้ำเลยก็ขำเผื่อนะเขาเดินเอ็มาเดินอยู่ห้องน้ำเดินออกมาเขาก็เข้าห้องน้ำเสร็จเขาเดินออกมาเขาก็เอามือเงี้ยล้วงไอ้ก็น้ำน่าเกลียดล้วงเกงในอะไรขวัญว่าเปล่าล้วงผ้าทำไม
ไม่รู้ไงไม่เคยใส่ก็ไม่รู้ไง
พี่ไม่เคยใส่จริงอ่ะ
แกเคยใส่เหรอแกใส่ทุกวันเหรอ
เดี๋ยวทำไมต้องเคยใส่ด้วย
เออ
เป็นลิสีดวงเหรอ